มันก็ บางคนไปทะเลไปเมืองนอกมา ไปเพิ่มการบันทึก
ครับ
ไม่ใช่ไปหยุดนะ
อืม ครับ
การจะหยุดจิตจะพักเนี่ยคือการสวดมนต์นะ
อ๋อ
สวดมนต์ภาวนาคือพักละ
เหมือนคิดว่ากระเป๋าใบเนี้ยฉันได้มาต้องมีความสุข
ใช่
พอไปได้มาปุ๊บก็สุข
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
ก็อยากได้อีกแล้วกระเป๋าข้างหน้าอีก
แล้วรุ่นใหม่ก็ออกมาอีก
ถูกพอมีทรัพย์ก็ไปเรื่อยๆฮะ
อ๋อ
ตามแฟชั่นไปเรื่อยตายก่อนไม่ทัน คือมันไปเรื่อยๆไง ไม่ทันแล้วตายก่อน
อืมถ้าตายไปคิดถึงกระเป๋าใบนั้นหนังจระเข้
ก็ไปเกิดในกระเป๋าไง
กระเป๋าผีสิงเนี่ย
ถูกต้องเลย
อ๋อ
จิตสุดท้ายนึกอะไรไปมันก็ไปตามนั้นแหละ อ้าวตอนที่ฝึกกับหลวงพ่อนะ ท่านก็ยังบอกเลยมันดูอยู่ในรถมันยังอยู่เลยบอกมันตายมันคิดถึงรถมันก็ไปอยู่ในรถมันนะ
ครับ
พออายุขัยไม่หมดมันก็จะไปเกิดตามกรรมมันนะ
โอ้
ในตู้ก็มีท่านบอก แต่ยังดูด้วยมันอยู่ในตู้นะเพราะเหตุใดตอนเป็นมนุษย์ก่อนมันตายมันนึกถึงตู้มันนะ
อืม แล้วตายแล้วคิดถึงเมียเงี้ยนะ
ก็อยู่กับเมียไง
ขี่คออยู่อะไรเงี้ย
ไม่ได้ขี่ เมียอยู่ไหนยังไม่รู้เลยพอเมียไปเกิดแล้วแข้งควางแล้วตอนนี้ คือคิดถึงเขาแต่เขาไปไหนไม่รู้ไงพอออกจากร่างเราก็รู้แล้วมันไปไหนโอ้โหกูไม่น่าคิดเลย มันไปเกิดนู่นน่ะหรือ อยู่ข้างล่างหรือเทวดานู่นน่ะ ไปไม่ถึงมันแล้วตอนนี้เสร็จเลย
อื ม เอา
เรียบร้อย
อ๋อถ้าหากว่าสมมติว่าสามีตายก่อนแล้วเมียยังไม่ตายแล้วตอนตายอ่ะเขาห่วง ห่วงเมียตัวเองนะ
ก็อยู่แถวๆนั้นนะถ้าเขาตายก่อนกำหนดนะ
ครับ
เป็นสัมภเวสีนะเขาจะอยู่กับเมียเขานะ
โอ้เมียอยากมีใหม่ก็ไม่ได้อีก
โอ้โหขางเลยล่ะ
<laughs>
มีอันเป็นไปไม่ให้มีแหละ
โอ้โห
เอามีเยอะแยะเห็นอยู่แล้ว
ครับ
เมื่อไหร่หนูจะมีแฟน ก็รู้อยู่แล้วคนแฝงเองอยู่ข้างๆคือผัวเองนะไม่มี
อืม
มันก็เลยไม่มีไง
ครับ